มาถึงหมอบุญ ประเด็นหลักที่ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถามก็คือเรื่องใหญ่ หลังจากที่หมอบุญออกมาเปิดเผยว่ากำลังจะลงนามเซ็นสัญญากับทางไฟเซอร์ซึ่งเป็นไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคของเยอรมนี หมอบุญบอกกับเราเมื่อช่วงเวลาประมาณ 16:10 น.ว่า ตอนนี้สัญญาถูกส่งมาถึงโต๊ะทำงานของหมอบุญแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนี้ตัวหมอบุญและทีมงานฝ่ายกฎหมายกำลังนั่งดูทีละหน้า
อืม
นั่งดูสัญญาทีละหน้า ถ้าหากไม่มีปัญหาอะไรก็คาดว่า จะเสร็จสิ้นภายใน2 ทุ่ม และจะจรดปากกาลงนามเซ็นสัญญาส่งกลับไปให้ทางอเมริกา คุณผู้ชมฮะ สัญญาฉบับนี้ถูกส่งมาจากอเมริกาอย่างที่หมอบุญบอกทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเป็นผู้ช่วยประสานและเจรจาให้คือ BioNTech เนี่ยบริษัทเขาอยู่ที่เยอรมนีแต่เขาก็ร่วมหุ้นกันกับทางอเมริกา นะฮะเพราะฉะนั้น ก้อนนี้จะเป็น BioNTech เยอรมนีซึ่งจะต่างกันนะฮะคุณผู้ชม จะไม่ใช่ก้อนที่ทางอเมริกาเขาบริจาคมาให้บ้านเรา
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นก้อนของการบริจาครวมไปถึงก้อนที่ทางรัฐบาลไทยเจรจาก็จะเป็น BioNTech ของอเมริกา ซึ่งเป็นวัคซีนไฟเซอร์เหมือนกัน มันจะไม่เหมือนกันตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมชัดเจนตรงนี้นะครับว่าหมอบุญนำเข้ามาเนี่ยจะเป็นไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคเยอรมนี2 ทุ่มจะส่งกลับไป และคุณผู้ชมฮะ หมอบุญบอกว่า นาโนแวคก็ได้ด้วยนะ
โนวาแวค
โนวาแวคนะฮะขออภัยครับ โนวาแวคนะฮะ ปรากฏว่าถึงแม้จะยังไม่ผ่านอย.ของไทยแต่หมอบุญชี้แจงว่าจองไว้เรียบร้อยแล้ว10 ล้านโดส โดยจะนำเข้ามาในเดือนมกราคมปีหน้าครับ โนวาแวคนะฮะ จะเอาเข้ามามกราคมปีหน้า ทีนี้อีกหนึ่งคำถามสำคัญก็คือแล้วสรุปแล้วตัวกลางที่จะเป็นผู้ประสานซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ จะใช้หน่วยงานไหนคือก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะมีอยู่5หน่วยงานแต่พอเราไปอ่านในราชกิจจานุเบกษาจริงๆถ้าจะเอาให้ชัดคือ6หน่วยนะฮะ คือกรมควบคุมโรคองค์การเภสัชกรรมสถาบันวัคซีนแห่งชาติสภากาชาดไทยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และมันจะมีคำว่าหน่วยงานของรัฐ
แต่เป็นหน่วยงานของรัฐที่บริการสาธารณสุขหรือบริการทางการแพทย์นะคะ
ซึ่งเท่าที่ดูก็อยู่ในนี้นี่แหละฮะอยู่ใน5หน่วยนี้หรือไม่ หมอบุญบอกกับเราว่ายังไม่ขอเปิดเผยก็คือยังตอบเหมือนเดิมเดี๋ยวรอให้องค์กรที่อยู่ในหน่วยงานของรัฐเหล่านี้เป็นผู้แถลงชี้แจงเอง แต่ถ้าคุณผู้ชมจำได้ติดตามการสัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้คือหมอบุญบอกว่าองค์การเภสัชกรรมเนี่ยไม่ใช่แน่ๆ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็พอจะเดาออกนะฮะ พร้อมกันนี้ก็อย่างที่บอกครับยืนยันว่าทุกอย่างประสานอย่างถูกต้องกำลังจะเสร็จสิ้นในการลงนามจรดสัญญา 2 ทุ่มคืนนี้ นี่ฮะอันนี้คือเรื่องของไฟเซอร์ที่จะกำลังจะเข้ามา 20 ล้านโดสแล้วจะเข้ามาเมื่อไหร่ หมอบุญบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย BioNTech บอกว่าล็อตแรกจะเข้ามา 5 ล้านโดสสิ้นเดือนนี้นะฮะ
นี่
ภายในสิ้นเดือนนี้วันนี้วันที่ 15 ถ้าภายในสิ้นเดือนนี้นั่นแปลว่าอีก 15 วัน
ค่ะ
จะเข้ามา 5 ล้านโดสใช้คำว่าฉีดกันไม่ทันทีเดียวจะฉีดกันไม่ทันทีเดียว ราคาเนี่ยก่อนหน้านี้หมอบุญเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ถ้าเป็นในกลุ่มของโรงพยาบาลเอกชนสนใจจะมาซื้อต่อไปจะขายให้ในราคาทุน500กว่าบาท แต่ก็แน่นอนจาก500กว่าบาทก็ต้องไปบวกค่าขนส่งบวกค่าประสานบวกค่าบริการจะไม่เกิน 1,300 บาท
อืม
ก็จะถูกกว่าโมเดอร์นาพูดง่ายๆโมเดอร์นา
ค่ะ
1,500 แต่ว่าอันนี้ไฟเซอร์ ประมาณไม่เกิน 1,300 บาทแต่เรื่องราคายังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวต้องรอกันอีกทีหลังจากที่หมอบุญเนี่ยอ่านสัญญาทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วก็จะลดลงนามแล้วก็ส่งกลับไป เดี๋ยวคือเราพยายามโทรหาตลอด หมอบุญแกก็บอกว่าแกอ่านสัญญาอยู่
ค่ะ
แกอ่านสัญญาอยู่ให้เวลาแกอ่านสัญญาก่อน แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกที แต่คุณผู้ชมฮะ ก็อย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้น คือช่วงประมาณสักบ่ายสามเนี่ย คือสำนักข่าวรอยเตอร์ ได้มีการรายงานว่าทาง BioNTech ของเยอรมนีซึ่งเป็นผู้ร่วมผลิตวัคซีน mRNA ไฟเซอร์แจ้งว่า ยังไม่ได้เคยมีการพูดคุยอะไรกับทางบมจ.ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปแต่อย่างใดเรื่อง 20 ล้านโดส มันก็ยังคงความสับสนเรื่องนี้นะฮะ ตอนนี้เรากำลังพยายามโทรกลับไปหาหมอบุญว่าอ้าวทาง รอยเตอร์รายงานมาอย่างนี้อ้างอิง BioNTech เยอรมนีด้วยนะ
อืม
คือองค์กรที่ทางหมอบุญบอกกำลังคุยกันอยู่ประสานกันอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
พอดีช่วงนี้หมอบุญก็ยังยุ่งอยู่นะฮะยังไม่ได้ให้คำตอบแต่อย่างใดแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะจากข่าวที่ออกมาทั้งหมดทำให้ตอนนี้ราคาหุ้นของกลุ่มธนบุรีเฮลท์แคร์ วันนี้พุ่งขึ้น 13% ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจหรอกฮะ
ค่ะ ไม่แปลกใจค่ะคนพูดถึงทั้งบ้านทั้งเมือง
ทั้งไฟเซอร์ก็จะมาโนวาแว็กซ์ก็จะมาอีกต่างหากแถมแบ่งโมเดอร์นาไปให้สภากาชาดไทยอีก
ค่ะ
หุ้นขึ้น 13%
ยังเป็นปริศนาอยู่นะคะกับรายงานข่าวของรอยเตอร์ถามไประบุชื่อเลยค่ะเครือธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปของประเทศไทยเป็นยังไง BioNTech บอกไม่เคยคุยเลยไม่ได้คุยไม่มี
เป็น BioNTech เยอรมนีต้นตอเลยด้วย แม่เรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวถ้าติดต่อหมอบุญได้ความล่าสุดว่ายังไงเดี๋ยวแจ้งอีกที
หรือก็ถ้าไม่อีกอย่างก็คือหมอบุญก็คือเปิดเผยสัญญาที่ท่านกำลังอ่านอยู่กำลังทบทวนอยู่อันแล้วเราก็จะทราบรายละเอียดนะคะว่าตกลงคนที่มาเซ็นสัญญากันเนี่ย BioNTech เยอรมนีหรือเปล่าหรือที่ไหนรวมไปถึงองค์กรของรัฐที่มาเป็นตัวกลางด้วยนะคะ